โอเคครับ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม VR WORLDS เกมนี้เป็นเกมย่อยที่มีชื่อว่า London Heist นะครับ ผมอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์เพราะว่าผมมองไม่เห็นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบระบบก่อน เมื่อกี้มันมีปัญหานิดหน่อย ว่าจะออกไปอ่านคอมเมนต์พอออกไปปุ๊บเกมมันก็ตัดไปเลยไง ขอซ้อมมือก่อน อันนี้จะเป็น training นะครับ เป็นสนามซ้อมยิงปืน
Keep an eye out for the red paint on the targets.
เคลื่อนไหว ได้ปกติหรือ
I'll give you bonus points for blasting in.
เปล่า โอเคได้อยู่ แล้วก็เดี๋ยว reset camera แป๊บ เฮ้ยไกลไปว่ะ ปืน มันยื่นหน้าไกลไปว่ะ ใกล้ๆหน่อยได้หรือเปล่าเนี่ย
Oh, you scared of loud bangs?
โอเค วันนี้
Load up.
พร้อม เข้ามาเลย เรียบร้อย
Right the chest!
โอเค มันตาย เฮ้ย โอ้โห ลูกหมด อย่าพึ่งดิ ไม่ทันเลย ทำไมเหมือนมือรอบนี้มันจะลงต่ำไม่ได้วะเนี่ย ไปขยับกล้องมาเมื่อกี้กล้องมันแบบยิงต่ำเกินไป ลูกหมด
Oh, you're on fire!
โอเค ตัวนี้ก่อน สีฟ้านี่เป็นตัวประกันนะครับ ตัวประกันบังห้ามยิง โอเค ซ้าย เรียบร้อย กระต่ายมาด้วยเดี๋ยว กระต่ายก่อน ตัวนู้นก่อน ขวา สอง โอเค เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ ระเบิด ใส่ลูก มี2ตัวนี่หว่า โอเค หมดหรือยัง กระต่ายมาแล้ว
Abby!
กระต่าย โอเค ข้างบน 1 ใส่ลูก 3 ตัว ขวา 1 ซ้าย เรียบร้อย อันนี้อันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวต้องยิงกระป๋อง กระป๋อง ขึ้นไป ขึ้นไป เฮ้ย ลูกหมด โอ้โห ลูกชอบมาหมดแบบตอนสุดท้ายว่ะ เรียบร้อย สกอร์เท่าไหร่เนี่ย แสน กับอีก 5,000 โอ้โห น้อยกว่าเดิม ไอ้เมื่อกี้รอบเมื่อกี้ที่เราตัดไปนี่ ผมได้ 130,000 นะครับ สกอร์ลดเลยทีเดียว อันนี้สกอร์เก่าอยู่ที่ 139,898 อยู่อันดับที่ 71 นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอบนี้เราเปลี่ยนด่านกัน เอาด่านใหม่ อีกด่านหนึ่งนี่จะเป็นปืนกล โอเค เอาด่านนี้ นี่อะไรเนี่ยโหลดเหรอ ตอนนี้กำลังโหลดอยู่นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์เพราะว่า
You lose points if you shoot friendly targets.
มองไม่เห็น เฮ้ย อันนี้มีปืนกลให้2กระบอก หยิบมาก่อน เวลาลงด้านล่างลงยากว่ะ โอเค แล้วก็ใส่ลูกไงวะ ใส่งี้เลย โอ้โห ใส่ลูกเท่มาก เอาละพร้อม มาได้เลย จัดไปก่อน
Right the chest.
โอ้โห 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 มัน อย่างนี้มัน ระวังตัวประกันนิดนึง เฮ้ย หมดกระบอกนึง ยิงต่อ กระต่าย
Dodge that, you rabbit.
โอเค จัดไป เฮ้ย โอ้โห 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 เติมลูก โอ้โห โดนตัวประกันไปหนึ่ง <laughs> เฮ้ย ยางรถ มาไว มาไว ข้างบนหนึ่ง อุ้ย ลูกหมด โอ้โห ลูกหมดอะไรตอนนี้วะเนี่ย ยิงต่อ โอเค เติมลูก
Have it.
โอเค ได้อยู่ กระหน่ำเข้าไป เรียบร้อย
Shoot the red paint spots
เมื่อกี้มีขวาตัวหนึ่งตรงเนี้ย ออกมาอีกป่าวะ ไม่ออกมาละ โอเค ตัวนี้ก่อน กระต่าย เรียบร้อย ลูกหมด เติม 3ตัว เรียบร้อย ยาง จัดยางไป เวลายิงยางนี่โคตรมันมาก ยิงต่อ ยิงให้กระเด็น โอ้โห มาไวว่ะ เติม โอเค
Right the chest.
เรียบร้อย ขวา โอเค ขวาหนึ่ง มา เอาให้หมด เอาให้เละ กระต่าย
Dodge that, you rabbit fuck.
หมดไหมหมดไหม ขวามา ข้างบน เฮ้ย ข้างบนไม่ใช่ กระต่ายด้วย อย่าเพิ่งไป โอ้โห ลูกหมดพอดี เลยไม่โดนกระต่ายเลยทีเดียว อีก3 โอ้ย โอ้โห โดนตัวประกัน โทษที โทษที นิ้วลั่น ยาง มาเยอะว่ะ น่าจะใกล้หมดแล้วมั้งเนี่ย ขวาหนึ่ง โอเค ลูกหมด เติม หมดแล้วดีกว่า เติม เฮ้ย ชุดสุดท้าย เอา มีแค่นี้เหรอ ได้เท่าไหร่เนี่ย 71,154 อันนี้ไม่มียิงกระป๋องเหรอ เฮ้ย อันนี้ขึ้นมา 53 เลยครับ โอเค เดี๋ยวไปด่านที่3 ด่านที่3นี่เราจะยิงในความมืด มันมีอันล่างหนึ่งอันนี่หว่า อันนี้ทินบิน อันนี้ไม่เคยเล่นที เดี๋ยวลองอันล่างสุดนี่ก่อน ส่วนข้างล่างสุด อันข้างล่างเนี่ยมันจะมีแบบว่ามีเลเซอร์กับไม่มีเลเซอร์นะครับ เลเซอร์ที่แบบช่วยยิงอ่ะ
Get the cans in the same colour bins and keep your eyes open for other targets.
15แดง15เขียวนี่อะไรวะเนี่ยหยิบปืนก่อน reload เหมือนเดิม reload แบบนี้ เอาละ ซ้อมละ ยิงงี้เหรอ อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป อะไรวะ กำลังซ้อมอยู่
Right in the chest.
อ๋อ ต้องให้แบบว่าสีตรงกับไอ้ลังนี้ด้วย โอเค
Nice one.
แดงลงแดง เขียวลงเขียวครับ เขียว โอ้โหพูดลิ้นพันไปหมดแล้ว เขียวไป เขียว แดง เขียว เออ
Upper bin.
ต้องระวังปืนนิดนึง อันนี้แดง เฮ้ย โอ้โห มีเป้าด้วย เติม เขียว ข้างบน อันนี้ยากว่ะ
Oh, you're on fire.
เฮ้ยยิงผิด สีเขียวไปลงแดงเฉย เป้ามา เป้ามา โอเค เป้า สีเขียวนี่ใช้มือซ้าย โอเค เติม จัดแดงก่อน เขียว ก็แดง เฮ้ย ข้างบน สีแดงมา ทั้งแดงทั้งเขียว โอเค
That's it.
เอาแดงก่อน โอ้โห พลาด โอเค ยังแก้ตัวได้ ได้ป่าวะ ได้อยู่ ลูกหมด เฮ้ย เติมลูกดิ เอานี้ก่อน เริ่มยาก อันนี้โคตรยากเลย ใช้สมาธิเยอะมาก อันนี้เติมยังวะเนี่ย เอาตัวนู้นก่อนแล้วกัน ข้างบน ขวา โอเค แดง ลงไป ข้างบน เขียว เฮ้ย เลย เอานี้ก่อน จัดไป เป้า เขียว แดง เขียว สมาธิก่อน เขียวก่อน โอเค เวลาลูกไม่หมดก็เติมไม่ได้ด้วยเนี่ย เขียว เขีย ว
That's how you do it.
แดง อุ้ย ลูกหมด แดง เขียว เออ ทันอยู่ เป้ามาเลยตั้งหนาวเนี่ย เอาสี แดง
Fucking hell, nice one.
โอเค จะหมดเวลาแล้วนี่หว่าอีก3วิ โอ้ ไม่ได้แล้ว ได้แค่เนี้ย 44,600 โคตรมั่วเลยด่านนี้ โอ้ มาอีกแล้ว มาอีกชุดหนึ่ง กระป๋องหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โอ้โห ปืนซ้ายหมด ซ้ายช่วย ซ้าย ช่วย
Six shots as well.
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้กลางอากาศ เลี้ยงเอาไว้ เออ เรียบร้อย อ๋อ มันต้องยิงแบบนี้นี่เอง โอ้โห ขึ้นเป็น 90,000 เลยเหรอ เมื่อกี้แค่ยิงกระป๋องนี่กระโดดขึ้นมา 93,000 เลยครับ เดี๋ยวดูรวมสกอร์เป็น 101,400
You're a stone cold killer.
104,281 โอ้โห ได้เหรียญทองนี่หว่า แสดงว่าผ่าน โอเคครับ complete on shooting range เรียบร้อย อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย หุย อันดับที่ 30 ของโลกในสัปดาห์นี้ สุดยอด อันดับที่ 1 คือใครวะเนี่ย ขึ้นไปดูไงวะเนี่ย ขึ้นไม่เป็น โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเปลี่ยนเกมก่อน กดออกอันไหนวะเนี่ย กดไปที่เมนเมนูก่อน เรียบร้อยครับ จบไปแล้ว จริงๆ อยากจะถอดแว่นมาอ่านคอมเมนต์อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะเล่นไม่ได้ อันต่อไปนี่เราจะไปเล่นเป็น VR ลังอันนี้แล้วกัน เปลี่ยนไงวะ โอเค เปลี่ยนได้ครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นการสไลด์หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลองเล่นดูก่อน ไม่เคยเล่น แต่ว่าสำหรับการเล่น VR เนี่ยผมอาจจะเล่นนานไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่แบบค่อนข้างจะเวียนหัว อันนี้เราจะต้องแบบ นอนอยู่บนพื้นแล้วก็ สไลด์ไปตามท้องถนนนะครับ สไลด์ โอเค เอียงหัวซ้ายขวาเพื่อทำการเลี้ยว กำลังโหลดอยู่นะครับ ตอนนี้หน้าจออาจจะมืดนิดนึง มาแล้ว Devil's Dash เราจะต้องเล่นทั้งหมด 4 สนามนะครับ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย นี่โคตรเสียว โอ้ยโอ้ยโอ้โห อะไรวะ เฮ้ย เมื่อกี้ตอนแรกมันนิ่งมาก โอเค เริ่มปรับตัวได้ มีเวลา 1 นาที 20 วิโดยประมาณนะครับ ตอนนี้เวลาที่เหลืออยู่ สปีด 100 ไมล์ ว้าว เสียวมาก เสียวมาก ใครไม่ได้เล่นเองนี่ไม่รู้หรอก ถ้าเล่นเองนี่มันคือสุดๆอะเฮ้ยรถข้างหน้าหลบ โอ้โห เฉียว เสียงรถที่ผ่านหูเลย เอื้อเลี้ยวขวา โอเค เราต้องไปถึงเส้นชัยให้ได้ ไม่น่าจะถึง 4 ด่านมั้งเนี่ย ด่านแรกผมก็จะตายอยู่นะครับ โอ้ย โอ้โห ลอดใต้รถ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา รถกระบะหลบ โอเค โอ้โห มีไซต์ก่อสร้างด้วย แม่งเอ้ย ข้างหน้ากระโดด ว้าว โอ้โห เออ เออ แม่งเอ้ย เอ้ย โคตรเสียว ข้างหน้านี่เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้ย แม่ง แย่แล้ว แย่แล้ว อาการหนักแล้วตอนเนี้ย ช้าๆหน่อย ช้าๆหน่อย ใคร BVR น่าจะรู้ดีโอ้ย รถมา เอ้ย หลบ หลบ เมื่อกี้เสียงผ่านหูซ้ายขวา สุดยอด โอเค เข้าอุโมงค์พอได้หน่อย รถมา โอ้ ล็อกหลบ ข้างหน้ามาคันนึง หลบขวา ไอการประคองไม่มีปัญหา แต่ว่าตอนกระโดดนี่ไม่ไหวจริงว่ะ โอ้โห มันสุดๆมาก มันโคตรเสียวท้องอ่ะ เวลาใคร เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห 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 10 ล้อ หลบก่อน เลี้ยวขวา เฮ้ย ต้นไม้ เลี้ยวซ้าย เอ้ย โอ้โห เกือบโดน โอ้โห เวลากระแทกขอบนี่โคตรมึน ถึงหรือยังวะเนี่ย จะอ้วกอยู่แล้ว โอ้โห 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 ไม่โดน โอ้ย ถึงแล้วเหรอ ก็ดีแล้วที่ถึง ถ้าไม่ถึงที่กูตายก่อนแน่ๆ เรียบร้อย รันโบนัส 25 Starting time 57.32 Prepare to launch ด่านที่ 2 เอาด่านหนึ่งพอแล้ว ไม่ไหวเกมเนี้ย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเกมละ ด่านนี้ตอนคืนโอเค อาจจะไม่ค่อยน่ากลัวมั้ง ด่านเมื่อกี้มันเช้าอยู่น่ากลัวมาก โอ้โห 10 ล้อ 10 ล้อ 10 ล้อ หลบเลี้ยวซ้าย เอ้ย โอ้ย โอเค เฮ้ย ลงเนินอีกแล้ว โอ้ เกมนี้มันเป็นเกมทรมานตัวเองชัดๆเลย เฮ้ยเฮ้ย หลบซ้าย โอ้ ได้ ข้างหน้ารถบรรทุก หลบก่อน โอเค เลี้ยวขวา ชิดขอบไว้ ชิดขอบไว้ ชิดขอบ โอ้โห โอ้โห กระบะ โอ้โห โอ้โห ข้างหน้าอุโมงค์ เฮ้ย ออกจากเกมตอนนี้ได้หรือเปล่าวะเนี่ย มีอาการไม่ไหว โชคดีมันยังให้ออก เกือบตาย พอแล้ว เกมนี้ไม่ไหวจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปลงทดูปลาฉลามดูลิ้นพงลิ้นพันหมดแล้ว เล่นเกมนี้ หายใจไม่ทัน โอเค ด่านต่อไปเดี๋ยวเราไป ดูท้องทะเลกันดีกว่า อันนี้ Ocean Descent โอเคครับ เราจะลงไปดู ปลาใต้ท้องทะเลกัน อาจจะมีการจู่โจมของฉลามด้วยนะครับ Shark Encounter เอาเกมเดียวก็พอละ ไม่ไหว Look on around you and enjoy the view ให้ดูรอบๆนะครับ เป็นการชมวิว กด O เพื่อเล่น อันนี้รู้สึกว่าเราไม่ต้องใช้ motion นี่หว่า ผมไม่ต้องบังคับอะไรมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ นี่ไงมีหุ่นยนต์ด้วย หุ่นยนต์เป็นผู้ช่วยเรานะครับ โอ้ โห
Okay, rookie, this is a recon dive. I've got intel from my guy Connor that there was a lot of offshore salvage recorded in this area.
ธรรมชาติโคตร สวยครับ
Lots of surface debris.
ในบริเวณนี้ก็จะมีแบบพวกปลาแล้ว ก็
This dive should be more than worth the effort.
สิ่งของต่างๆนะครับ รอบๆสวยงาม
I'm sensing it could be something big.
เดี๋ยวเขาจะส่งเราลงไปข้าง ล่าง
No one's been exactly authorized to run salvage operations in these waters, so we gotta act fast.
การเดินทางแล้วก็การเข้ามาที่เนี่ย เราจะต้องทำทุกอย่างให้ไวที่สุด โอ้โห ปลาเข้า มาใกล้ว่ะ
Rookie, I'm sending you down with the recovery drones. They'll grab anything that isn't nailed down. I just need you eyes on to assess if there's anything of value once we hit bottom.
มีโดรนด้วยดีกว่า Recovery Drone โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปที่ใต้พื้นผิวบาดาลนะครับ เฮ้ย มานี่ มานี่ จับไม่ได้ ไม่มีมือเลยเนี่ย โอ้โห ด้านซ้าย นั่นมีเต่าด้วย
It's unknown waters down there, but we'll be with you every step of the way.
โอเค ส่งลงไปเลย พร้อมแล้ว I'm ready ส่งไป ดิ
Hey, JJ, can I get a systems check?
Roger that. All systems A-OK, Cal. Establishing link to salvor suit in 3, 2,
one
1.
โอเค
Showtime. Scopes are live and on screen.
ตอนนี้ระบบทำงานที่หน้าจอแล้วนะครับ มีโดรนมาช่วยเราอยู่หลายตัวอยู่เนี่ย หลายลำอยู่นะครับ
Looks like we're good to go.
โอเค
JJ,
เราพร้อมที่จะไป แล้ว
lower away.
ไปดูท้องทะเลกัน
Stay sharp. We may be able to ID what's going on from drone footage.
อย่าตื่นเต้นเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่า
They'll relay anything interesting to your comms unit.
ด้านล่าง เราจะเจออะไรบ้าง
Next floor, basement level.
Basement level โอเค นี่แค่ซอฟๆอันนี้น่าจะเป็น
Okay, we're getting a lot of movement on the scopes.
ฉลามตัวเล็กครับ โอ้โห ใน หน้าจอนี่แบบฉลามหรือปลาทูเนี่ย
You're in for a good show.
ปลาทูยักษ์หรือเปล่า เฮ้ย มีปูด้วย โอ้โห สวัสดีพี่ปู พี่ ปูเป็นไง บ้าง
The scopes are lighting up. Something big definitely went down here.
มีบางอย่างใหญ่ๆอยู่ข้างล่าง
Looking at the charts, it's going to be a tight descent. But hey,
โอเคมี
you got JJ on the winch and he's the best in the business.
ตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้าง ล่างครับ เมื่อกี้ผมฟังไม่ทัน แต่รู้สึกว่ามันจะบอกว่าฉลาม
You got company coming your way. We're getting multiple pings on the scopes.
มีบาง อย่างกำลังเข้ามา ให้ดูให้ทั่วแล้วก็ระวังให้ดี ไหน อ๋อ นี่ไง ไอ้บางอย่างเมื่อกี้คือปลากระเบนนะครับ แมนต้า โอ้โห ดูในกล้องผมนี่ตัวใหญ่มากเลยอะ ไม่รู้หน้าจอเป็นไงบ้างนะ สวยมากครับ ชมธรรมชาติไปก่อน แต่ว่าเริ่มจะมืดแล้วนะ เฮ้ย มีตัวนึงเข้ามาที่เรา เป็นยังไงบ้างลูกพี่ โอ้ทำไมใหญ่ขนาดนี้เนี่ย มันใหญ่เกินไปไหมเนี่ย กระเบนเพียบ ไอ้ไกลๆนู้นอะไรอ่ะ ไกลๆนู้นมีปลาแบบว่าเป็นแสงๆอยู่ ไม่รู้ว่าคืออะไร ข้างล่างนี้มันมีหินล้อมๆอยู่นี่หว่า ลงไปไงวะเนี่ย โอ้ แค่นี้ก็เพลินแล้ว ไอตัวเลข 94 95 96 นี่อะไรวะ ความลึกเหรอ O2 นี่น่าจะเป็นออกซิเจน
Lots more debris. Something big definitely went down here, and it looks recent too. Connor, where the hell have you sent me this time?
มีบางอย่างโคตรใหญ่อยู่ข้างล่าง
Whoa, the seismometer's just lit up for a moment, Cal. Something's moving around down there.
มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างล่าง ไอ้ควันนี่คือสิ่งที่เคลื่อนไหวบอกว่า โอ้โห ทำไมควันมันเยอะขนาดเนี้ย something ส่งโดรนลงไปก่อน มีต้นไม้ด้วยเนี่ย โอ้ย ต้นไม้มันหุบได้ว่ะ ต้นไม้สีแดงนี่หุบได้ครับ
Okay, rookie, you may have to breathe in. It's going to be a tight fit.
โอเค กำลังจะลงไป
Keep your eyes open, watch the cables, and don't swing the cage around.
ดูเล็กหน่อยนะ
You got that?
ดูรอบๆด้วย เฮ้ย ตัวอะไรสีฟ้าๆเนี่ย
JJ, steady on that winch.
Jellyfish
This is seriously risky, but it's the quickest way down.
มีเรื่องซีเรียสแล้วเพื่อน ซีเรียสชื่ออะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไฟดับ แมงซวยละ มาดับอะไรตรงนี้วะเนี่ย มีแต่ไฟของแมงกะพรุน
We're getting some comms interference. Can you hear me okay? We're gonna slow you down.
ได้ยิน อยู่ I can't hear you. What the fuck?
JJ, let's go easy on that winch.
You got it, boss.
ไฟดับไปหมดแล้ว
Slow it down.
เจอ jellyfish หนึ่งตัว แมงกะพรุนนะครับ ไอแมงกะพรุนนี่มันอยู่ในเรื่องปลานิโม่เนี่ย ตัวมีแสงเนี่ย มีพิษด้วยเห็นเขาว่านะ พิษมันค่อนข้างจะร้ายแรงมาก เฮ้ยเพื่อน ใจเย็นเพื่อน อย่าให้มันเข้ามาในกรงนี่เด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นนี่เราแย่แน่ๆ แต่มันสวยดีอะ สวยมาก โอเค แจ๋วแจ๋ว ตรงไกลๆนู้นเหมือนจะมีแสงมา เป็นถ้ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไกลๆด้านขวาเนี่ย ลงต่อ ลงต่อ โอเค Send me down ส่งลงไปเลย โอเคอยู่ เฮ้ย แต่เหมือนจะติดก้นแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย แต่มันยังมีดำๆลึกๆอยู่นิดหน่อย
Rookie, hello?
ฮัลโหล
Okay, comms link reestablished.
โอเค everything okay
Thought we'd lost you for good down there, rookie.
yeah
Good to have you back online.
yeah ตอนนี้ทุกอย่าง
Monitors show we're nearly through, Cal.
ออนไลน์แล้ว แต่ว่า มอนิเตอร์ ด้านขวามันไม่ติดนะครับ
Any minute we'll be clear of the cave.
เมื่อกี้มีปัญหาอยู่ มันก็เลยเสียไป
JJ, can you get the cage lights back?
เฮ้ย ไอโดรนมันอยู่นี่นี่ เออ ส่งไฟหน่อย
That's better.
ส่งไฟหน่อย หุ้ย ปู ข้างล่างนี่อะไรเนี่ย เราเจอเรือ
Where in the hell did that come from?
มันมาจาก ไหน เนี่ย
It's not on any chart I've seen.
ก็เรือไท ทานิกไง
No wonder Connor was so damn cagey.
ไม่เคยดูไททานิกเหรอวะ มัน จม
JJ, any ideas on the origin of that vessel?
จากการชน น้ำแข็ง
None, boss.
ใช่เรือไททานิกหรือเปล่า
There's no signature coming from her, and no report of anything that large going down in this sector.
เนี่ย เฮ้ย แต่ ว่าดูดีๆ เหมือน เรือรบว่ะ น่าจะเป็นเรือรบที่เป็นเรือ ดำน้ำอ่ะ
Guess we better take a damn good look at her then.
โอเค
Well, she's definitely military.
ส่งลงไปลึกๆหน่อย ตรงนี้มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
This is recent.
มอนิเตอร์ออนไลน์อีกครั้งหนึ่ง แล้ว
In which case it won't be long until we've got company.
แต่ว่าออกซิเจนเสียไปเยอะเลย เหมือนจะสแกนเจออะไรบางอย่างนะเนี่ย
Whoa, Geiger counter just lit up, Cal.
Okay, kill the damn klaxon.
จัดการได้เลย
Rookie, this is really hot. We haven't got a lot of time, but your suit will keep you safe for a while.
ต้องใช้เวลาอีกเหรอ
So we finally hit the jackpot, and she's a damn nuclear sub with no known origin.
เราเจอแจ็คพอตแล้วครับ มันเป็น
Great. Just great.
นิวเคลียร์
Looks like Connor's got us doing his dirty work. Okay, rookie, let's hustle and get as much intel as we can on this wreck. I'm not walking away with nothing.
เราจะ
How are we doing on max dive time?
ออกจากที่นี่โดยมือ เปล่าไม่ได้
Dive time's good, Cal.
ครับ ต้องเอาอะไรติดมือไปด้วย
Radiation could be more of a problem.
โอเค พร้อมเพื่อน เฮ้ย
Shit, the seismometer just lit up again.
อะไรวะ
Okay, keep an eye out for falling debris.
เหมือนจะมีปัญหาบาง อย่างเกิดขึ้น
We don't have a lot of time. Keep your eyes peeled for anything of interest. The drones will take care of the rest.
โอเคมองรอบๆตัว เฮ้ยหินมันหล่นจากข้าง
I'm getting a strong heat signature off something down there.
บนเนี่ยเพื่อน
Could be the radiation source.
ข้างล่างดูเหมือนจะมีสารกัมมันตรังสีอยู่ด้วยนี่ สวยแล้วไง เฮ้ย ไอ้ด้านขวานี่อะไรวะ โอ้โห สีแดงๆนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นพื้นผิวของลาวาแน่นอน Stay alert ไว้ตรงเนี้ย ยังโอเคอยู่
Whoa, that crate's red hot.
ตรวจจับอะไรบางอย่างครับ
Whatever the hell's in that container?
อันนี้เรากำลังขนย้ายของที่มีประโยชน์ออกจาก
Jesus. That's what Connor wanted us to find.
เรือ ดำน้ำลำนี้ครับ
Easy does it. Careful with that cargo. Let's not set anything off down there. We need whatever it is in one piece.
ระวังข้างล่างด้วย
Let's get it topside and see what we have.
โอเคเดี๋ยวเอาขึ้นไปด้านบน
I got a feeling we're not the only ones after that crate.
แล้วก็ดูกันว่ามันคืออะไร
Hold on. We're picking up something large moving towards you.
รอก่อน เหมือนจะมีบางอย่างตัวใหญ่มากกำลังไปที่ใด เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นมาแล้ว ฝั่งนู้นนี่หว่านี่ไง โอ้โห Holy shit Megalodon Here he come โอ้แม่งเอ้ยมันมาตีกรงเราครับ สวยแล้ว ตัวโคตรใหญ่เลยดูในจอเนี่ย ดูในแว่น VR นี่ใหญ่มากครับ โอ้โหมาแล้วครับ แม่งเอ้ยมันงับกรงเฮ้ยเฮ้ย help need some help สวยแล้ว โอ้โหออกซิเจน กัดถังออกซิเจนเราไป โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยว่ะ Holy shit เฮ้ยมันเอาเราขึ้นแล้วนี่หว่า โอเค มันตามมาไหมเนี่ย ติดอีกโอ้โห ชิบหายแล้วติด
JJ! What the hell's wrong with that winch?
เจ เจ เร็วๆดิ
Impact with falling rocks, Cal, screwing with the winch line.
JJ, for Christ's sake, we've got to pull them up!
รีบเอาขึ้นหน่อย ไอ้หลามไปไหนแล้ววะ ก้อนหินตกจากด้านบนเนี่ยหรือว่าไอ้รูถ้ำมันถล่มวะเนี่ย แม่ง เอ้ย
Get them out of there, damn it!
เฮ้ยเฮ้ย มันมาแล้ว
Get them out of there!
เร็วๆรีบเอากูออกจากที่นี่ จะโดนกินหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห เหมือนมันพยายามที่จะคิดอะไรบางอย่างครับ มันต้องคิดอยู่แน่ๆ เขาไม่สามารถเอาเราขึ้นไปได้ตอนนี้ครับมีปัญหาบางอย่างนั่นไงเฮ้ยมันมาแล้วโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็น กูโดนแดกแน่ๆโอ้ my god อย่าเอาไฟไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ย เฮ้ยประตูหลุดแล้ว Help me กูตายแน่ ชัวร์
Damn it! What's going on down there?
แจมิ กูจะตายหายอยู่แล้วถามมันเกิดอะไรขึ้นไอ้ควาย เงากูขึ้นดิ Get me out ชิบหายแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้โหโอ้โหรอดไป นึกว่าจะตายซะแล้วรอดอยู่ กูยังอยู่ I'm okay โอเคแป๊บเดียวอีกสักพักหนึ่งก็จะตายแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ เฮ้ย เกือบ โอเคขึ้นเลย ยิงยาวเลยเพื่อน keep going เรา โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะรอดหรือเปล่าเนี่ย ขึ้นมาเลยยิงยาวโอเค แม่งตามมา บ้านดีเดือดแล้วไปข้างหลัง โอ้โหกระแทกโค้งเคงเฮ้ยเฮ้ย มันติดหรือเปล่าโอ้โหโอ้โห แม่งโชคดีก้อนหินเมื่อกี้ช่วยไม่ได้
Whoa, whoa!
Yo that was close
We got ya!
yeah
Along with a container full of trouble.
เกือบไปแล้ว
Just another day in the office, eh?
กูรอดมาได้ไง เนี่ย
How about that for your inaugural flight?
เหมือนกับฝันไป Thanks for the God
I don't think I can call you rookie anymore.
Damn straight.
กูจะไม่ลงมาที่นี่อีกแล้วไอ้เวรเอ้ยรอบหน้าพวกมึง
Whew, hell of a first time, kid.
ลงเอง
Cal? Radar just picked up something inbound on our heading.
เออเรื่องของ มึงเหอะ
Looks like we've got company.
แม่ง
And I have a feeling we have what they're looking for. Connor, what have you gotten me into?
แม่งโคตรเหนื่อยเลย เกือบตาย โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมลงไปดูปลาฉลาม เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะบีบคั้นหัวใจแล้วก็วันนี้ผมไม่ไหวละ ถือว่ารอดมาได้อีกหนึ่งวันเดี๋ยวจอยกูอยู่ไหนเนี่ย โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับเกม VR ในรอบหน้ารอบนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับต้องขอโทษที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะว่ามองไม่เห็น โอเคครับขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ